สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้เข้าป่าคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง พิกัดกับป่ายางนาเด้อจ้า ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กจ้า มาลุ้นกับยายเด้อจ้า ว่าสิหมานบ่หมานจ้า เบิ่งเบิ่งมาบ่ทันเพิ่นจ้าพี่น้อง พวกเอฟซีเพิ่นมานอนเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็พ้อสองสามดอกเนาะจ้านี่ ดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง ว่าสิได้บ่ได้ลุ้นกับยายเบิ่งเด้อจ้า จ้า ดอกหนึ่งจ้า จ้า ดอกหนึ่งจ้า สามจุ่มน้อยๆ จ้ะพี่น้อง จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ สองตูมจ้ะ เกียร์แตกเพิ่นเนาะจ้ะ เขี่ยออกเพิ่นกระเด็นดอกเนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยเล็มไปสิละจ้ะพี่น้อง เปิดหาเนาะจ้ะ ว่าสิเห็นเพิ่นนี่จ้ะ เห็นบ่ล่ะจ้ะนี่ เปิดหาเอาจ้ะพี่น้อง ใบตองมันหลาย โอ้ มดแดง ดอกหนึ่งจ้ะ เอาคือเก่าละจ้ะพี่น้อง จ้ะ จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ เปิดหาอีกก่อนจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ บ่ สองสามดอกอยู่นี่ก็เลย ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง คันมึงเล็มเขี่ยอยู่หั่นสิได้นะ ก็มันก็จะว่าให้เล็ม ถ่านสองสามดอกจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้ะ เห็ดถ่านใหญ่เด้อจ้ะ นี่จ้ะนี่ จ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ถ่านจ้ะ เดี๋ยวจะมีตู้เย็นแช่ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ บ่ได้เห็นแนวอื่นก็เห็ดถ่านละจ้ะพี่น้อง แซ่บคือกันเด้อจ้ะ นี่นึ่ง กินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ จ้ะ เคลียร์ถืกคนเนาะจ้ะ บ่เคลียร์ เคลียร์เขาบ่เคลียร์หลาย ดอกหนึ่งจ้ะ แม่น เดี๋ยวจะตาเก็บ สองดอกจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดรวมๆนะจ้ะ เห็ดถ่าน เห็ดขาวดิน เห็ดแดงเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะ มันจะบ่มีตู้เย็นแช่หรอกเนาะ เก็บจ้ะ เห็ดถ่านงามเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแปลกอยู่ เห็ดปีนี้มันเน่าไป มาจ้ะนี่ ปวดหาตามใบตองสิเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ ตูนๆ ก็เปิดเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดกองงามจ้ะพี่น้อง มีดอกเดียวเท่านี้บ่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นขาวดินเด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้ะ ก็ขาวดินจ้ะพี่น้อง จ้ะ ของนกจ้ะ ดูพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เด้มจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงจ้ะ บ่กล้าปาใกล้รถ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องป้องปายจ้า มื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อจ้า ก็บ่ค่อยได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เก็บเห็ดบ่ละดอกจ้า ก็ได้สามตาอยู่จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จากยายเอ็มพาเลาะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า